สวัสดีค่ะ พี่สมคิดบางใหญ่นะคะ วันนี้นะคะ พี่จะมาคุย คำพูดคำหนึ่งที่เราจะสร้างในหัวเราให้เกิดความเคยชิน แล้วก็ มันไปล้างพลังลบในตัวเราเนี่ยให้หมดไปนะคะ คือคำว่า I love you นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะพูดในเสียงสมองตัวเองวันประมาณสัก100 ครั้งประมาณ 28 วันนะคะ ตัวเนี้ยมันจะไปล้างพลังลบในตัวเราถึงลบในตัวเรานี่ออกจากร่างกายเรา เมื่อเราพูดทุกวันทุกวันทุกวันวันละ100 ครั้งที่8 ครั้งเนี่ยพลังลบจะหายไป เมื่อพลังลบหายไปแล้วเนี่ยสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้าขาย เรื่องการเงินการทอง หน้าที่การงาน ครอบครัว ทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับตัวเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงหมดเลย นะคะ แล้วก็พอเปลี่ยนแปลงปุ๊บเนี่ยคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงภายใน 28 วันแน่นอนว่าโอ้ทำไมมันเปลี่ยนแปลงขนาดนี้มันเหลือเชื่อจริงๆ คุณลองฝึกดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ I love you จ้า